พี่กับข่าววันนี้เป็นพรีเซนเตอร์มูลนิธิรามาธิบดีมาร่วมถ่ายทำอะไรยังไงบ้างครับลูก
ถึงขั้นพรีเซนเตอร์เลยแล้ว
พรีเซนเตอร์
อ๋อก็วันนี้นะครับก็มาถ่ายทำในแคมเปญโครงการ
อืม
อาคารโรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับผมและย่านนวัตกรรมโยธีนั่นเองก็เหมือนกับว่าเป็นโครงการที่เราจะเชิญชวนพี่ๆทุกคนเนี่ยเข้ามาร่วมบริจาคกันนำมาสร้างเป็นตึกอาคารใหม่
อืม เออ เออ
ให้แก่โรงพยาบาลรามาธิบดีนั่นเองครับผม
ซึ่งจะถือว่าเป็นอาคารรัฐที่แบบสูงที่สุด
ถูกต้องครับผมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยอาคารเก่าด้วยความที่แบบห้องกับเตียงไม่พอพื้นที่ก็ไม่พอด้วยเราก็เลยอยากจะ
อืม อืม อืม
มาเป็นกระบอกเสียงตรงนี้ให้ทุกคนได้เข้ามาร่วมบริจาคกัน
เออ
ให้มาร่วมทำบุญกันครับผม
ได้รองรับผู้ป่วยได้มากขึ้นใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับผม
พี่กับเชิญชวนนิดนึงนะคะสำหรับคนที่ร่วมเขาเรียกว่าอ่ะมีจิตเมตตาเนาะหรือ
ได้ครับ
ร่วมแบบช่วยเหลือผู้ป่วยต่าง
ครับผมก็สำหรับใครนะครับที่สนใจนะครับผมก็สามารถเข้ามาร่วมบริจาคกันได้เยอะนะครับผมส่วนรายละเอียดอะไรต่างๆเนี่ยสามารถติดตามได้ตามช่องทางโซเชียลของทางโรงพยาบาลรามาธิบดีเลยครับ
ๆวันนี้พูดคล่องเลยเนาะท่องสคริปต์มาแน่น
ครับผม เอาไม่ นิดนึง
<laughs> เออ
ครับผม
โปรอยู่แล้วงานการกุศลนะเนาะ
ใช่ครับผมเพราะว่าเราก็อยากจะมีโอกาสได้ร่วมทำบุญกับพี่แฟนคลับบ่อยๆด้วย
เออ เออ
เพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาเราก็มีได้ทำบ้างแต่ว่าอาจจะไม่ได้ทำบ่อยเท่าแต่ก่อนครับ
อืม ล่าสุดวันเกิดเราที่ได้จากแฟนคลับไปเห็นมีแบ่งสรรปันส่วนไปบริจาค
ถูกต้องครับผมเราก็มีแบ่งออกไปทำบุญด้วยครับแบ่งเป็น 4ที่ครับผมมีบ้านราชาวดีมีโรงพยาบาลรามาธิบดีโรงพยาบาลศิริราชแล้วก็มูลนิธิเด็กครับ
อืม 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 อันนี้เลือกยังไงอะคะพี่กะ
ก็ตามที่แบบที่คุณแม่เขาไปเขาเรียกว่าอะไรไป survey มาแล้วครับ
อ่า
เหมือนกับว่าไปสำรวจมาว่าแบบที่ไหนแบบเขาต้องการจริงๆอะไรแบบนี้ครับผมเราก็เลือกเป็นที่นั่น
เออ แต่ว่าคุณแม่คือจัดการให้เรื่องนี้หมดเลย
ใช่เรื่องสายบุญยกให้คุณแม่ครับ
<laughs> แต่ว่ายอดของเราก็ปังเหมือนกันเนาะในแฟนวันแฟนมีตของเราแล้วแบบแฟนคลับแบบโอ้โห
ใช่ครับผม ใช่ครับ
รวมกันมาเยอะทั้งแฟนคลับไทยแฟนคลับเทศ
ใช่ครับผมก็ต้องขอขอบคุณพี่แฟนคลับทุกๆคนแหละครับผมเพราะว่า พี่ๆเขาก็คงแบบคงเหมือนกับอัดอั้นกันแหละครับผมเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาเราแบบแทบไม่ได้เปิดรับของเลยไม่ได้เปิดรับให้แบบพี่ๆแฟนคลับส่งของมาเลยพอเป็นเนื่องในโอกาสวันเกิดเราครั้งเนี้ยพี่ๆเขาเลยเหมือนกับว่ารวบรวมรวบยอดทั้งปีแล้วก็ส่งมาตูมเดียวเลยอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยอาจจะเยอะนิดนึงครับ
อืม เออ เออ อ่า เออ อันนี้ขนาดกัฟแบบเคยเบรกไว้แล้วเนอะว่าไม่ต้องแบบจัดเต็มอืม
ใช่ครับห้ามมาแล้วด้วยครับผม
อันนี้คือถ้าเบรกถ้าไม่เบรกในขนาดไหนฮะพี่กัฟ
นั่นสิครับคิดภาพไม่ออกนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากครับ
ได้ เออได้นับเองไหมฮะหรือว่าต้องแบบมีทีมงานเบื้องหลังคอยช่วยนับ
ก็คุณแม่เหมือนเดิมนั่นแหละครับผม
อ่าฝ่ายการเงินของเรา
ใช่ครับเป็นทั้งฝ่ายการเงินเป็นเบื้องหลังทุกอย่างเลยครับ
คุณแม่นับไปกี่วันฮะลูก
โหเมื่อวานจนผมไปกินข้าวกับคุณพ่อคุณแม่คุณแม่ก็บอกว่า
เออ
ของที่ได้มาวันเกิดอะ
เออ
ยังไม่ถึงไหนเลยลูกแม่แบบยังนั่งแกะนั่งอะไรกันอยู่เลยลูกอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เออ เออแต่ความจริงก็เป็นความตั้งใจของกัฟอยู่แล้วเวลาเราได้รับมาเราก็อยากจะมอบกลับคืนสู่สังคม
ใช่ครับผมเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยในหลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ยพี่ๆแฟนคลับเขาให้เรามาเยอะมากแล้วเราก็เลยอยากจะมีโอกาสนำเงินตรงเนี้ยที่แบบเหลือจากในการทำกิจกรรมอะไรต่างๆกับพี่ๆแฟนคลับเนี่ยนำไปทำบุญครับผม
อืม อืม เออจริงๆอืมจริงๆมีโครงการแบบพาชวนแฟนคลับหรือพาแฟนคลับไปทำบุญใหญ่หรืออะไรอย่างนี้ไหมด้วยกัน
เราจะได้มีโอกาสได้ร่วมบุญร่วมกันด้วย จริงๆที่ผ่านมาก็มีนะครับผมที่ผ่านมาก็มีไปทำบุญเขาเรียกว่าอะไร
อืม
ส่ง เขาเรียกว่า
ส่งอะไรส่งความสุข
ทำบุญมอบพระเหรอครับสร้างพระสร้างพระให้วัดใช้คำว่าสร้างพระให้วัดนั่นแหละครับผมให้กับพี่ๆแฟนคลับแล้วครับผมมารอบหนึ่ง
สร้างพระเออ เออ เออ อ๋อ ก็คือเป็นประธานในการจัดสร้างพระ
ใช่ครับผม
เอออ่ะอยากฝากบอกถึงแฟนคลับไหมคะที่แฟนคลับเขาก็ เอ็นดูแล้วก็ยังรักเราอย่างนี้เหนียวแน่น
ครับผมก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยครับผมที่ให้การสนับสนุนกันมาตลอดเลยนะครับผมแล้วก็อยากให้อยู่ด้วยกันเป็นนานๆนะครับ
อ่าอ่ะอีกเรื่องหนึ่งนะครับลูกเรื่องละครเรา
ครับ ครับ
กระแสเรานี้รุนแรงมากเออ
อ๋อใช่ครับผม
กับฉากยาคุมกำหนดฉุกเฉิน
ใช่ครับผม
พี่กัฟได้ทราบข่าวได้เห็นข่าวมาเป็นไงบ้างเนาะ
ทราบครับก็เห็นตามทวิตตามอะไรมาก็ในระดับหนึ่งครับผม
เออ อืม
เอาจริงๆเราก็เข้าใจในมุมมองของพี่ๆทุกคนแหละครับผม
อืม
นั่นแหละครับ
มีความกังวลไหมในฐานะแสดงอะไรเงี้ย
ในฐานะนักแสดงถ้าถามในฐานะนักแสดงเนี่ยก็อาจจะไม่ได้กังวลมากเท่าไหร่ด้วยครับเพราะว่าเราก็มีหน้าที่ในการถ่ายทอดบท
อืม อืม
แล้วก็ทำการบ้านจากบทที่เขามอบหมายมาให้พี่ๆทุกคนได้รับชมกัน
เออ
แค่นั้นนะครับผม
พอมันเป็นดราม่ามัน feedback มันยังไงบ้างครับตอนนี้
ก็ในระดับหนึ่งนั่นแหละครับผมแต่ก็นั่นแหละครับก็มันก็เป็นอาจจะเป็นเรื่องที่แบบเข้าใจผิดอะไรกันนิดหน่อยอย่างเงี้ย
เออ เออ ตอนนี้มันจะมีผู้ใหญ่จะมีทางการแก้ไขอะไรยังไงบ้างได้พอทราบไหม
ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่แบบเขาปรึกษากันอยู่แล้วครับผมก็เดี๋ยวรอให้ทางผู้ใหญ่เขาออกมาพูดแล้วก็สรุปทีเดียวดีกว่าครับ
อืม เออ เครียดไหมฮะ ละคร
ก็
พระเอกเต็มตัวแล้วโดนเลย
ก็นิดนึง ครับผมเพราะว่าเราก็ตั้งใจกับบทนี้เหมือนกันครับผม
อืมได้คุยกับพี่เจนนี่ไหมลูกพอมันมีดราม่า
ก็มีครับก็มีคุยครับผมพี่เจนนี่เขาก็มีแอบเครียดหน่อยๆนั่นแหละครับผม
เออเออหลังจากนี้ก็เดี๋ยวเป็นอยู่ในขั้นตอนของทางผู้ใหญ่เนอะเขากำลังจัดการ
ใช่ครับผมก็เดี๋ยวให้ทางผู้ใหญ่เขาออกมาพูดเองทีเดียวดีกว่าครับผมเดี๋ยวเราพูดอะไรไปแล้วมันไม่ถูกต้องเดี๋ยวมันจะ
อืม เออ
เรื่องใหญ่ครับ
เหมือนอำนาจการตัดสินใจอะไรก็อยู่ที่ผู้ใหญ่ด้วย
ใช่ใช่ใช่ครับผมเราพูดอะไรค่อนข้างพูดเยอะไม่ได้ด้วยครับผม
เออส่วนตัวเราก็ทำเต็มที่ในฐานะของนักแสดงที่ได้รับบทบาท
ใช่ครับผมก็เราได้รับมอบหมายบทมาแบบนี้เราก็พยายามถ่ายทอดทำการบ้านแล้วก็ถ่ายทอดมาให้ทุกคนได้รับชมบทนี้นั่นแหละครับผม
เออกับตอนต่อไปนี่คือมันจะมีลุ้นไหมคะว่าเดี๋ยวมันจะมีอะไรอีก
มีครับ มีแน่นอนครับผมมีทุกตอนเลยครับผมตั้งแต่ EP นี้ยัน
เออ
EP สุดท้ายเลยครับผมก็จะมีเรื่องราวหลายๆอย่างเลยครับผมในแต่ละตอนก็จะมีซีนที่แบบเป็นซีนไฮไลท์ในแต่ละตอนนั้นก็อยากให้ทุกคนรอติดตามกันนะครับ
เออ เออ ไม่ลุ้นดราม่าเนอะ
ดราม่าไหม ก็อยากให้ติดตามครับผม
เออ <laughs> โอเคขอบคุณครับลูกอินเสิร์ตค่ะ
นั่นแหละครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ